สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพ สำหรับเช้าวันนี้นะครับ ก็ เป็นเรื่องงามยามดีนะครับเราจะมาทำบุญตักบาตร ร่วมกับ ชาวบ้านกกตูมนะครับ สำหรับเลขมงคลงวดประจำวัน ที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับ ทางทีมงานของเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะวันนี้ก็เราก็ทำบุญ สร้างกุศลไปก่อน หาฤกษ์หายาม เพื่อให้กุศลผลบุญนะครับหนุนส่งให้เรา มีความสุขความเจริญ เป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเองด้วยนะครับ เพราะนั้นวันนี้เราก็จะมาทำบุญตักบาตร สำหรับเช้าวันนี้นะครับเราก็จะมาทำบุญตักบาตร ชาววัดป่าภูมิฮาวเหมือนเดิม สำหรับเลขมงคลงวดที่สี่ ที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางทีมงานของเรานั้น เลือกดูยาม ได้มาเป็นที่เรียบร้อย นั้นก่อนที่จะไป ลงคลิป เลขมงคล งวดที่สี่นะครับ ที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะต้องทำบุญเสริมบารมีไปก่อน สำหรับวันนี้ก็ รอพระกำลังเดินทางมานะครับ เราก็จะ ทำบุญ ตักบาตรนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ งวดที่สี่ ประจำวันที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขมงคล ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปวันไหน เราก็ต้อง ดูฤกษ์ดู ยามก่อนนะครับเพราะว่าเลขของเราคือเลขมงคลครับ ถือได้ว่าเลขมงคล ปัง สุดปังของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับช่วงนี้นั้นเราก็ต้องทำบุญเสริมบารมี ไปเรื่อยๆบุญของเรานี่คือขาดไม่ได้ นี้ก็รอ พระ มา เราก็จะทำบุญตักบาตร ครับเดี๋ยวรอทำ สำหรับ การตักบาตรทำบุญของเราเช้านี้นะครับ เป็นวัด ป่าภูมิฮาวนะครับ หมู่สิบสี่บ้านเกษตรสมบูรณ์ ตำบลกกตูมนะครับก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ขอบุญกุศลที่ข้าได้ทำวันนี้นะครับ ให้แก่ข้าพเจ้าแล้วก็เผื่อแผ่ ไปถึง เอฟ ซี แฟนคลับ ที่ร่วมทำบุญนะครับที่ โอนเงินเข้ามาทำบุญรวมด้วย ขอให้กุศลผลบุญนี้ ถึง แก่เจ้ากรรมนายเวร ขอให้เปิดทางโชคลาภให้แก่ ข้าพเจ้าและแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับ เลขมงคลงวดที่สี่ มาแล้วนะครับ ประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมประจำวันที่สิบเจ็ด ประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับ สำหรับวันนี้เราก็เสร็จภารกิจของเรานะครับ เมื่อพระท่านไป กลับไปที่วัดเราก็กลับไปที่พัด สำหรับเช้าวันนี้ก็ขอสวัสดี